สวัสดีครับ ตาเอกคุณลุง เพื่อนเพื่อน นะ เอฟ ซี หรือแฟนเพจนะครับของตาเอกคุณลุง ในช่องตาเอกคุณลุงนะครับ วันนี้หลังจากอากาศร้อนๆไปก็ก็ร้อนเหมือนเดิมนะครับนะ ร้อนเหมือนเดิมฝนตกมาหนึ่งวันแล้วก็หายไปหายเงียบไปเลยครับแต่ว่าอากาศนี่เปลี่ยนมาเป็นร้อนร้อน ฤดูร้อนร้อนตับแตกก็ว่าร้อนตับแตกนะครับ แต่ภารกิจของตาเอกก็ช่วงเช้า ทำภารกิจนะในสวนยางแล้วก็ หลังจากนั้นก็ รดน้ำรดน้ำฝรั่งนะครับ ก็ใส่ปุ๋ยแล้วก็ยังไม่ได้รดน้ำวันนี้ก็รดน้ำฝรั่ง แต่ช่วงบ่ายนะครับช่วงบ่ายเนี่ย นะก็มาทำภารกิจอีกตัวก็คือขุดเหง้าไผ่ครับ ห้าวไผ่ซางมนนะครับนี่นะฮะห้าวไผ่ซางมนพอดีแฟนเพจนะครับสั่งมานะอยากได้เง่าไผ่ก็ว่าอยากได้ตอไผ่แบบเนี้ยนะฮะห้าวไผ่ใหญ่ๆแบบนี้ครับหนักๆใหญ่ๆตาใหญ่ๆแบบนี้ครับก็อยากได้ นะครับแล้วก็ แฟนเพจที่ ชม ในช่องใจคุณลุงนะครับแล้วก็อยากได้ ไผ่แบบนี้ผมคุยเรื่องไผ่ตังมน เต้าไอ้เง่าไผ่ตังมนแบบนี้ ว่าถ้าใคร กล้ารับผิดชอบเรื่องค่าค่าขนส่งได้เนี่ยครับผมก็จะจำหน่ายให้ ขุดให้นะครับเขาก็เอาครับ อันนี้สั่งมา ก็สิบกว่าต้นนะครับนะสิบกว่าต้นแบบนี้นะฮะก็เดี๋ยวไปส่งให้พรุ่งนี้ครับ นะแฟนเพจนะครับจาก ตาคลีนะครับนครสวรรค์นะครับนะจังหวัดนครสวรรค์เดี๋ยวพรุ่งนี้ นะจะเอาไปส่งให้นะครับเดี๋ยวรอรับได้เลยนะครับเขาจะปลูกเขาบอกจะปลูกแบบแบบเป็นเง่าแบบเนี้ยเขาเขารู้ว่ามันมันโตเร็วมันจะออกหอกหน่อได้เลยนะมันออกหน่อได้เลยครับ เนี่ยครับดูตามันเนี่ยตามันใหญ่ๆอยู่แล้วครับตามันโบอยู่แล้วครับ พอดีชุดนี้นะชุดนี้ผมตัดยอดเอาไว้ตั้งแต่ หลังฤดูฝนทีเดียวฝั่งนั้นก็ตัดฤดูฝนเลย เพราะว่าข้างบนเนี่ยผมตอนกิ่งไปนะครับตอนกิ่งไปนะฮะข้างบนนี่ตอนกิ่งไปแล้ว นะครับข้างบนเนี่ยจะตอนกิ่งไปแล้วก็ตัดไว้ นะ ถ้าผมไม่ขุดมันก็จะหอกหน่อแล้วจะขึ้นหน่อแล้วนะครับพร้อมจะขึ้นหน่อฝนตกก็ขึ้นหน่อได้เลยนะครับพร้อมจะออกหน่อ แต่ถ้าหากว่าเราเอาไปปลูกนะขุดเหง้าแล้วเอาไปปลูกก็พร้อมจะขึ้นเป็นหน่อเลยครับนะเขาจะไม่ตอกแตกตอกแตกเหมือนเหมือนเราจำ กิ่งตอนนะครับกิ่งตอนถูกจริง ราคาถูกเบาค่าขนส่งอะไรต่างๆนะครับแต่ต้องทำใจครับปีสองปี กว่าจะเห็นหน่อนะฮะแต่อันนี้ขึ้นหน่อก็ขึ้นเลยนะครับขึ้นหน่อก็ขึ้นเป็นหน่อเลย นะหน่อก็ขึ้นจะขึ้นใหญ่มาเลยนะครับแบบนี้ก็ทันกินทันใช้ครับนะสำหรับข้าวไผ่ซางหม่นนะครับ ยังพอมีครับถ้าใครต้องการนะถ้าใครต้องการนี่ยังพอมีอยู่นะครับยังพอมียัง นะยังขุดส่งให้ได้นะครับแต่ค่าขนส่งท่านจงรับผิดชอบค่าขนส่งเองนะครับ เพราะมันใหญ่มันหนักครับ เนี่ย นะ ก็นี่อันนี้ก็อยู่ประมาณสักสองกล่องครับกว่าจะนั้นเพราะน้ำหนักมันเยอะ นะน้ำหนักเยอะแต่แต่เราจ่ายครั้งเดียวครับทุ่นเวลาไปเยอะนะฮะ ไปซางหม่นประโยชน์มากมายครับนะประโยชน์มากมายไม่ว่าจะเป็น อ่าเขาบอกว่าอ่าตั้ง ผลิตได้ตั้งแต่ไม้จิ้มฟัน ยันเรือนรับรองนะครับนะเป็นรีสอร์ทอะไรต่างๆส่วนมากเขาจะใช้ไผ่ซางหม่น นะครับ แล้วก็ หัตถกรรมอะไรต่างๆนะก็ทำได้หมดแล้วครับไผ่ซางหม่นเนี่ยครับ สารพัดประโยชน์หน่อก็อร่อย นะครับ ก็ประเทศไทยก็ยังปลูกน้อยอยู่นะครับต้องหาไปปลูกกันเยอะๆนะครับใครมีที่ก็ปลูกปลูกเอาไว้ นะครับ โอเคนะครับสั้นๆนะครับวันนี้ก็ ไม่เยอะอะไรเดี๋ยวจะทำภารกิจอื่นต่อไปนะนะครับ เดี๋ยวทำภารกิจอื่นต่อไปเพราะเดี๋ยวน้ำตั้งเดี๋ยวจะรดน้ำต้นไม้ในแถวแถวนี้ครับในพ่อชำบ้างในแถวแถวนี้บ้างนะครับก็เพราะว่าจะได้ อ่า นะครับเพราะว่าเราไม่ได้รดน้ำหลายวันแล้วนะครับดูสิ อ่านะครับ เราไม่ได้รดน้ำหลายวันหลายหลายวันเนี่ยอ่ารอฝนแต่ฝนไม่มาก็ต้องหาน้ำมารดอีก นะครับ โอเคครับ ทุกท่านโชคดีครับสำหรับแฟนเพจที่อยู่นครสวรรค์เดี๋ยวรอรับได้เลยนะครับนะขอบคุณมากๆครับ ใจคุณลุงนะครับกดไลค์กดแชร์ผมด้วยก็แล้วกันนะครับ เราจะได้เจอกันคลิปดีๆนะครับ สวัสดีครับ